สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมมาเบิ่งชุด เก้าอี้ตัดผมนะครับดั้งเดิมนะครับ ตั้งแต่ ลมโชยนะครับ ก็ตั้งขึ้นมานะครับ ตั้งแต่ เก้าอี้ตัดผม ไม่ค่อยได้มีแบบว่า เงินจะซื้อ โต๊ะตัดผมก็ยังไม่มีกระจกก็ มีใบเล็กๆนะครับทำเป็นชั้นวางพอได้ตัดบริการลูกค้านะครับ นี่คือในตำนานลมโชยนะครับ ผมอยู่ในตำนานลมโชยจริงนะครับ ก็เป็นร้านดั้งเดิมเก่าแก่นะครับ ที่ บรรพบุรุษนะครับ พ่อนะครับ ตอนนี้พ่อก็ยังอยู่นะครับแก่แล้วท่านก็แก่มากแล้ว แต่ท่านไม่ได้เป็นช่างเก่งหรอกท่านเป็นแค่ช่างบ้านๆตัดให้ ลูกให้หลานนะครับ ว่าผมจะมา ดู สภาพบรรยากาศที่เคยสถานที่ตัดผมนะครับ จะเป็นแบบไหน เดี๋ยวพาไปชมนะครับ สถานที่ตัดผมเมื่อก่อนนะครับ เราไม่มีเก้าอี้นะครับ โดยใช้ ท่อนไม้นะครับมาในการนั่งตัดนะครับ แล้วก็มีกระจกเล็ก ๆ นี้ผมได้ จำลองบรรยากาศมาจากสถานที่ ในบ้าน เก่าบ้านเกิดผมนะครับ โดยการผมขอคุณพ่อนะครับ ชุดอะไรอะไรที่ยังอยู่ผมเอามาจำลองอยู่ในจุดนี้นะครับ ที่ร้านลมโชยผมนะครับ เป็นโดยผมขอ ท่อนไม้นะครับท่อนไม้ที่เป็น ที่นั่งนะครับ ที่นั่งเป็นเก้าอี้นะครับ สำหรับให้ลูกค้านั่งตัดผมนะครับพาชมเลยครับ มาดูนะครับนี่ เดี๋ยวผมพาดูนะครับ นี่นะครับเป็นหน้าบ้านผมนะครับ ซึ่งผมจะ ทำจำลองไว้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านนะครับ ร้านตัดผมซึ่งมีเก้าอี้ที่ ปัจจุบันเขาใช้แต่ตอน โบราณนะครับ ผมจะมีเก้าอี้แบบนี้นะครับ ที่พ่อเคยนั่งเคยทำให้ลูกค้านั่งตัดผมนะครับ คือเก้าอี้แบบนี้นะครับ นี่ ผมก็ได้ขอท่านมานะครับ เก็บเป็นที่ระลึกไว้ผมเลยเอามาตั้งที่ หน้าร้านลมโชยครับ ตอนนี้นะครับ ตรงนี้เพราะเวลาบรรยากาศอากาศร้อนๆผมอยากมาให้ลูกค้านั่งตัดตรงนี้นะครับ โดยผมจะมีกระจกนะครับกระจก แผ่นหนึ่งกระจกเก่าๆนะครับ ผมก็เอามา จากบ้านเกิดนะครับงานนี้ผมก็ได้ จำลองมาแบบที่บ้านพอทำแบบนี้นะครับ ตัด หน้าบ้านนะครับผมก็มาจำลองแบบนี้นะครับ จะมีหวีนะครับหวีไว้ มีกระจกนะครับ มีกระจกก็มีที่ห้อยกรรไกรต่างๆเนี่ย ที่ห้อยก็มีปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟนี่คือโบราณจริงๆนะครับที่ พ่อเคยทำนะครับผมก็ทำแบบนี้นะครับที่บ้านผมก็ตัดแบบนี้ก่อนๆนะครับเพื่อนๆนะครับตัดแบบนี้นี่ เป็นการนั่งนะครับนั่งแบบนี้เลยนะครับ นั่งแบบสบายๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะผมจะนั่งให้ดู ดูเพื่อนๆเห็นไหมมีกระจกนะครับผมก็นั่งตรงนี้เลยครับ ตัวตัดผมนะครับก็จะหวีนะครับก็มีหวีนะครับ ช่างก็จะตัดไปเรื่อยโดยใช้กรรไกรเครื่องมือก็จะห้อยไว้ตรงนี้นะครับ ไว้ตรงนี้นะครับ ผมก็จะจำลองแบบนั้นมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับนั่งตัดผมสบายเลยนะครับนี่คือบรรยากาศลมโชยจริงๆครับผมจำลองบรรยากาศนะครับมาให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อว่า ก่อนที่ผมมาอยู่ในจุดนี้นะครับผม ได้อยู่ในสภาพแบบนี้สภาพแบบโบราณแบบนี้นะครับ ที่บ้านนะครับ ถึงคุณพ่อไม่ได้เป็นช่างตัดผมที่เก่งครับแต่ตัดให้ลูกให้หลานนะครับนี่ อยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูเครื่องมือกันนะครับเรามาดูเครื่องมือกัน เครื่องมือเก่าๆนะครับ ผมก็เคยดูแล้วอีกครั้งหนึ่งเคยดูแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เป็น อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่ ผมเคย ให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์นะครับ ก็มี อุปกรณ์ที่เก่าๆผมก็ได้เก็บมานะครับเก็บมาเก็บสะสมไว้นะครับก็ไม่เก่าเท่าไหร่นะแต่ว่าเป็นเก่า เป็นเก่าการใช้งานนะครับ นี่ก็เป็นไกลๆกันไกลก็มี เพื่อนๆบอกมาว่าให้ ชโลมน้ำมันนะครับน้ำมันเครื่องแล้วก็ เก็บไว้ดีๆนะครับโดยแจ้งตัวไฮไลท์วันนี้นะครับว่าผมจะเอาเครื่องมือนะครับ เครื่องมือที่พ่อเก็บ ไว้นะครับผมก็จะเอา มาให้ดูนะครับเมื่อก่อนนะครับพ่อจะใช้กรรไกรแบบนี้นะครับกรรไกรแบบนี้ในการตัดนะครับ เราไม่มีไฟฟ้านะครับ หลังๆมาก็จะมีไฟฟ้าก็ได้เสียบปลั๊กได้ ซื้อปัตเตอร์เลียนแบบนี้นะครับมาใช้นะครับหลังๆมานะครับก่อนๆใช้ไว้นี้นะครับตัดผมนะครับมีอยู่2ตัวนะครับผมก็ได้ มา ใช้ชโลมน้ำมันนะครับน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ เก็บไว้นะโดยมีเพื่อนๆนะครับ บอกมานะครับ ให้เก็บไว้ดีๆนะครับ เอาไว้ดูนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีขายในท้องตลาดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น ของเก่าจริงๆนะครับ จากของ เรียกว่ามรดกพ่อนะครับ ผมก็ได้ มีความสำคัญนะครับ มีความสำคัญ เก็บไว้สะสมไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ครับคลิปนี้นะครับก็ ให้เพื่อนๆนะครับ มาดู การจำลองครับสถานที่ตัดผม โบราณครับจากต้นฉบับนะครับ ต้นฉบับลมโชยนะครับ ในตำนานนะครับนั่งตัดแบบนี้นะครับ ลมโชยครับ นะครับ จะมายัง ตัดผมจะมานี่ก็เดี๋ยวผมให้ FC มานั่งดูนะว่าตัดผมแต่ก่อนเขาตัดไง ครับแค่ถอดหมวกออกก็ได้ถอดหมวกแต่ไม่ต้องถอดตัวนี้ถอดแต่หมวกครับ ไม่ได้ตัดครับแต่ให้นั่งดูเฉยๆครับ นี่ ก็มีลูกค้ามานะครับ ผมก็ นี่เมื่อก่อนนะเขาจะนั่งตัดแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ ตัดแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีกระจกนะครับ ก็จะมีกระจกนะครับ เราก็จะมีผ้าคลุม เหมือนกันนะครับ แต่ตัดสถานที่แบบนี้เนี่ย เป็นสถานที่ ที่บรรยากาศได้มากนี่ครับ นะครับนี่ครับ นี่การตัด แต่ก่อนนะเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้กรรไกรแบบนี้นะครับตัด นะครับ ก็ใช้หวีเหมือนกันนะครับ ใช้หวีเหมือนกันนะครับ ตัด <laughs> ก็วันนี้มาดู ภาพบรรยากาศจำลอง ร้านตัดผมลมโชย ก่อนๆครับตัดแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มีแค่กระจกนะครับ ก็มีที่นั่งเป็น โต๊ะไม้นะครับ เป็นท่อนไม้นะครับเพื่อน แค่ท่อนไม้ก็นั่งตัดผมได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาชม บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ร้านตัดผมจำลองที่ตัดผมมีเก้าอี้ชุดไม้นะครับกระจกนะครับ หน้าบ้านหน้าร้านนะครับ ให้ท่านผู้ชมมาดูนะครับ <laughs> ผมจะทำไว้เพื่อเวลาอากาศร้อนอบอ้าววันไหนที่เดือนเมษายนนี้เราก็ พา ใครอยากตัดก็เราจะชวนมาตัดข้างนอกร้านนะครับทีนี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ